คุณมีคนรอบตัวที่เป็นโรคซึมเศร้าไหมคะ ทราบไหมคะว่าการอยู่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่จำเป็นต้องฝืนใจอดทน แต่ต้องเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา หลายคนที่ใช้ชีวิตร่วมกับคนซึมเศร้า อาจรู้สึกว่าเหนื่อยและสับสน ฉันควรจะอยู่ต่อไปไหม ฉันควรทำตัวยังไงดี บางทีก็รู้สึกเหมือนโดนดูดพลัง สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก็คือ โรคซึมเศร้ามันไม่ใช่นิสัยนอยหรืออารมณ์อ่อนไหว แต่มันเป็นภาวะที่สมองผลิตสารบางอย่างได้น้อยลง เช่น เซโรโทนิน หรือโดพามีน ซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวกับความสุข ความกระตือรือร้น และการมองโลกในแง่ดี นอกจากนั้นยังมีเหตุผลทางจิตใจและสังคมอีกหลายข้อ เช่น การเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น การเก็บกดอารมณ์มาเป็นเวลานาน การแบกรับความคาดหวังหรือความผิดหวังที่ไม่ได้รับการเยียวยา การรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่มีความหมายในสายตาใคร เมื่อรู้แบบนี้คุณจะเข้าใจว่าคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาเป็นนักบำบัดส่วนตัวด้วย สิ่งที่เขาต้องการที่สุด คือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆด้วยความเข้าใจว่าเขากำลังเจ็บป่วย ไม่ใช่ใครสักคนหนึ่งที่พยายามเปลี่ยนเขาให้หายไวๆ เพื่อให้ตัวเองสบายใจ การอยู่กับคนซึมเศร้าไม่จำเป็นต้องฝืน แต่สิ่งที่จำเป็นมากคือ ความเข้าใจว่าเขาไม่เหมือนเดิม และเขาก็กำลังพยายามอยู่ทุกวัน หากวันหนึ่งคุณต้องเลือกว่าจะอยู่ต่อหรือไม่ จงอย่าฝืน แต่ก็อย่าตัดสินจากความไม่เข้าใจ เพราะบางคนไม่ได้ต้องการฮีโร่ แค่ต้องการใครสักคนที่ไม่ทิ้งเขาในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด